สวัสดีค่ะนะคะ ก็มาเจอกันกับกิฟอีกแล้วนะคะ แล้วก็อากอนิมาสวยๆของเรานะคะ นี่เลยนะ วันนี้ก็มาอัปเดตอากอนิมาที่ได้เข้ามาใหม่นะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะนี่คือเศรษฐีรับเงินนะคะ แล้วก็ใดๆคือรับเงินรับทองนะคะ สวยมากนะคะหนึ่งกระถางก็จะมี2ต้นเลยนะคะ คัดมาให้อย่างงามเลยนะพิงค์ปานามานะคะ อัญมณี3สีโอ้โห ต้นไม้รอบนี้นะคะ บอกเลยว่าสวยงามมากนะคะเนาะเก็บคัดมาให้แบบว่า เลิศๆทั้งนั้นเลยนะคะเนาะดูสุขสมใจปองนะคะ ก็ขายดีมากนะคะเนาะ นะคะ นี่เลยนะคะ มรดกโลกนะคะ อ่ะมาเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะกิฟขอเริ่มกันเลยแล้วกันนะคะพอดีว่าจะมีลูกค้าเข้ามาดูโกนะคะ ก็ลูกค้าที่บุรีรัมย์นี่แหละค่ะอ่ะรับทรัพย์สวัสดีครับก่อนรับทรัพย์
สวัสดีครับสวัสดีครับ
รับทรัพย์อ่ะบอกลูกค้าช่วยอุดหนุนรับทรัพย์หน่อยเนาะรับทรัพย์กินเก่งมากนะคะ
อุดหนุนรับทรัพย์หน่อย กินเก่งด้วยแล้วก็ที่สำคัญถ้าเป็นเชื้อราคุณแม่หาเงินพารับทรัพย์ไปหาหมออยู่ครับ แม่หาเงินอยู่ครับ
อุดหนุนรับทรัพย์หน่อยบอกสิ
ไป
นะคะมาเปิดกันที่ต้นที่ไม่รู้จักชื่อนี่แหละมาใครรู้จักชื่อต้นนี้
ขอเริ่มกันที่ อ่ะ
พี่ไม้กิมหน่อยไปซื้อนะแต่ลืมนะคะ
ลืมเนาะ
เพราะว่าแบบ นี่แหละเวลาเข้าดงต้นไม้ก็จะหลงก็จะลืมอย่างนี้
เคลิบเคลิมนะคะ
อ่ะนะคะแต่สวยมากนะคะ
อันนี้ 150 บาท
อ่ะ150 บาทนะคะ
/1
อันนี้น่าจะเป็นตระกูลดิเพนบาเกียนะคะ
สวย
น่าจะเป็น <laughs> ไม่ค่ะกระตุกแล้วเดี๋ยวเด้อจ้า อ่ะต้นที่2จ้ะ ใครที่รู้จักชื่อพิมพ์ไม้กิมหน่อยนะคะ อย่าหาว่าแม่ค้าไม่มีความรู้เลยนะคะ
150
คือความรู้ตอนนี้ท่วมหัวมากนะคะ แต่ว่าบางทีมันก็มีการลืมกันบ้างแต่คนเราเนาะเพราะมันพักผ่อนน้อย
ใช่เพราะว่า คือต้องจำไม้แบบหลายชื่อด้วยนะคะ
ใช่ ค่ะ เดี๋ยวพอ เดี๋ยวเบรกมาตรงนี้ก่อนขอปล่อยต้นนี้วันนั้นลูกค้าตามหากันเยอะมากหรือนั่นแหละกอริออซัมนะคะอ่ะกอริออซัมนะคะ มีหลุดมา1กระถางนะคะเอาไปอันนี้ให้ไป100เดียวนะคะ100 บาทนะคะ
100 บาทโอ้ราคาดีมากนะคะ
อันนี้ตัวเป็นตัวไว้เวียนพิงแบ็กนะคะมา
ค่ะ ต่อมาตัวนี้ไหม EP โอ้ ใครที่แบบว่า <laughs> อยากเอาน้องไปทำอ่ะ ตรงนี้ไม่สวยแต่ว่าอันนี้สวยมาก
EP นะคะ100 บาทนะคะ
100 บาท
ข้างล่างมันเขียวต้องตัดออก
ราคาแบบ จริงๆไม่เขียวนะ แค่แบบว่าเราไม่ได้ดูแลน้องอ่ะ คือก้านอ่ะด่างเลยนะคะ ตัวใบก็ด่างเลยนะคะ
ไป
อ่ะ
กระโดดไม่ได้นะดาม
ต่อมาอ่ะตัวนี้ปล่อยอันนี้เลยแล้วกัน
นะคะ สยามออเรนจ์
สยามออเรนจ์นะคะ
มา
เอาไป คู่ละ
150 ต้นละ100บาทนะคะ คู่ละ150บาท
ลดไปอีก50 บาทนะ คู่แบบนี้นะคะ
ซื้อคู่กันไปเลยนะคะ
ใช่
150บาทนะ
ซื้อคู่ไปแล้วก็ไปปลูกรวมกันเลยนะคะ จะได้แบบเป็นเวลาเป็นพุ่มใหญ่อะน้องสวยนะคะ
ใช่ สวยจริงๆ
อ่ะขอมาต้นฝั่งนี้เลยค่ะพี่กิ๊ฟ
ก็ ค่ะ แล้วก็ไปฝั่งนี้
อ่ะตัวนี้ลูกค้าตามหาเยอะมาก ซับเจ้าสัว
ซับเจ้าสัว
120 บาทนะคะ
120บาทนะคะอโกนิมานะคะ3กระถางส่งฟรีนะคะเนาะเพราะฉะนั้นซื้อให้ครบ3กระถางนะคะ สวยมา
EP ที่แล้วยังเป็น5กระถางส่งฟรีอยู่เลยนะคะ
ก ใช่
EP นี้3กระถางนะคะ
ใช่ 3กระถางส่งฟรีนะคะ
จุกๆนะคะ
กระถางที่2นะคะ
อ่ะ 120 บาททับ2
ค่ะ อโกนิมาก็จะเป็นแม่ๆนะคะวัยเกษียณแล้วก็จะชอบนะคะ
ค่ะ
นี่แหละกิ๊บก็ถึงแบบว่าให้ราคาเบาๆนะคะ
เป็นไม้ใบที่มีสีสัน
เพราะว่าบางทีแม่ที่เกษียณอายุแล้วก็ไม่ได้ทำงานเนาะแล้วก็มองเห็นตรงนี้แหละนะคะ แล้วก็ถึงขายไม้ในราคาน่ารักแบบนี้นะคะ
เอาจริงๆตัวนี้ก็จำชื่อไม่ได้
ไม่ใช่ลายน้ำทองเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับไม่ใช่อันนี้รู้สึกว่าจะเป็น
นำโชค
เดี๋ยวนะนำโชคจะเป็นตัวนี้ เนาะอันนี้รู้สึกว่าจะเป็น
กวักทองคำปะ
ตัวนี้หรือเปล่า ไอมงคลสยาม มงคลสยามนะคะตัวนี้เป็นตัวธรรมดานะไม่กลายตัวนั้นจะเป็นตัวกลายนะคะอันนี้ก็ให้ไป120 บาทนะคะ
มงคลสยาม120บาทนะคะ
มงคลสยาม
ช่วงนี้นะคะเป็นต้นไม้ราคาต้นไม้คือดีมากนะคะอยากให้รีบสะสมนะคะเพราะว่าแบบ
ใช่ค่ะ
คาดว่า มันน่าจะมีโอกาสที่จะขยับขึ้นนะคะแต่ว่าน่าจะอีกสักพักหนึ่งแต่ว่าตอนนี้คือเก็บได้รีบเก็บเลยนะคะ
อันนี้สวยได้มาอยู่ต้นเดียวด้วยนะคะ
120 บาท ใช่ค่ะ
ต่อมาอันนี้ ใบกลมสวยมากนะคะซับมงคลนะคะ
แดงแปรดเลยสวยมากนะคะ
ซับมงคล ใช่ อันนี้ให้ไป100 บาทนะคะ
100บาท
ทับ1นะคะ100 บาททับ2นะคะ100 บาททับ3นะคะ สวยอ่ะสวยทุกกระถางเลยนะคะอันนี้พูดจริงๆนะแล้วก็
ใช่ ต่อมาค้ำคูณนะคะค้ำคูณหาของยากมากเลยนะคะ
คำคุณชมพูนะคะอันนี้
อ่ะ อันนี้ให้ไป120บาทนะคะ
ค้ำคูณ120 บาททับ1นะคะ
จะเล็กหน่อยค่ะแต่แข็งแรงมากนะคะก็จะมีคนมาอยากช่วยขายของตลอดเลยนะคะ
ค่ะ 120 บาททับ2นะคะ
ค่ะ ใครที่ซื้อเยอะอยากได้ของแถมบอกได้นะคะแต่ของแถมนี่กินเก่งมากเลยนะของแถมของเรา
อุดหนุนซับหน่อยนะคะ อุดหนุนซับหน่อยนะคะซับอยากช่วยแม่ขายของ
รับทรัพย์ ดำๆ <laughs> อ่ะแมวมงคลนะคะ
อ่ะต่อมานะคะ <laughs> อะไรนะ
ประกายเพชรนะคะ ประกายเพชรนะคะ120บาทนะคะ ฟังราคาต้นไม้นะคะ ฟังดีๆ ฟังให้ชัดๆนะคะ ต้นไหนราคาเท่าไหร่นะคะเนาะจะได้ไม่มาเถียงแม่ค้าว่าต้นนั้นแม่ค้าขายเท่านี้เท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะ
นะคะ อันนี้ 120 บาทนะคะ
เนาะเพราะว่า บางทีนะคะ ตัวไหนที่แอนจำราคาไม่ได้นะแอนจะย้อนคลิปนะคะ ไปฟังราคาอีกทีนึงนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าแม่ค้าจะคิดราคาผิดนะคะเพราะว่าถ้ามั่นใจว่าตัวเองจำไม่ได้ปุ๊บมันจะย้อนคลิปไปดูเลยนะคะ
อืม อืม
ว่าตัวเองขายเท่าไหร่เนาะ
จ้ะ
อ่ะ อันนี้กระถางที่1นะคะ120 บาททับ1 จ้า
ประกายเพชรกระถางที่1นะคะ
ขายดีมากนะคะ ตัวนี้ ประกายเพชรกระถางที่2นะคะ120 บาททับ2จ้า นะคะ120 บาททับ3นะคะ เลิศสวยๆนะคะ ต่อมา
สุขสมใจปองนะคะ
สุขสมใจปอง
ตัวนี้ขอ180บาทนะคะ
180 บาท
ต้นใหญ่สวยมาก
ทับ1
จ้ะ
นะคะ อันนี้จะเป็นไม้ไทยนะคะไม่ใช่ไม้นำเข้านะคะ
อันนี้ใช่ อ่ะตัวนี้ขอ200บาทขอราคาโดดขึ้นมานิดนึงนะคะ เพราะว่าน้องมี2 ต้นนะคะ
200 บาท ทับ2นะคะ นี่มี3จ้าไม่ใช่ 2 จ้า
มี 3ต้นนะคะ <laughs> อีกต้นหนึ่งกำลังแทงขึ้นมาแล้วนะคะ3ต้นในกระถางเลยนะคะอันนี้ก็180บาทจ้า
นะคะ 180 บาททับ3นะคะ
สีแดงแรงฤทธิ์นะคะ
ค่ะ ต่อมาตัวนี้ มหาเศรษฐีแดงนะคะ มหาเศรษฐีแดงเอาไป120 บาทนะคะ
ใช่รอบนี้ได้มาสวยมากนะคะ
120 บาททับ1นะคะ ซับ120 บาททับ2นะคะ โอ้อันนี้ต้นใหญ่ใหญ่เลยอ่ะ ไป120 บาทเท่ากันนะคะ ทับ3นะคะ ต่อมารายน้ำทองนะคะรายน้ำทองตัวนี้ก็ขายดีมากๆเลยนะคะ120 บาทนะคะ120 บาททับ1นะคะ นี่สีแดงสดแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนสวยมากนะคะ รายน้ำทองกระถางที่2นะคะ120 บาททับ2นะคะ สวยอ่ะ ต่อมา อัญมณี3สีนะคะ
อ่ะ180บาทนะคะ
180 บาททับ1นะคะ สวย180 บาททับ2นะคะ นี่นะคะ ต่อมา
มีไม่เยอะ
พิงปานามานะคะ ได้มา2เหมือนกันนะคะ พิงปานามาไป120 บาทนะคะทับ1นะคะ เนี่ยสีสันสวยมากนะคะ หวานละมุนนะคะ ตัวนี้ พิงปานามากระถางที่2นะคะ120 บาททับ2จ้า นี่นะคะ ต่อมา มิสไทยแลนด์นะคะ เหลืออยู่1กระถางสุดท้ายแล้วนะจ๊ะ อันนี้ให้ไป120บาทนะคะสำหรับมิสไทยแลนด์นะคะ นี่สวย
ประเทศบุรีรัมย์ตอนนี้ฝนไม่ตกแล้วนะคะ เย่ๆ <laughs> สั่งของก็จะส่งให้เร็วกว่ารอบที่แล้วหน่อยนะคะ เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาฝนตกใช่ไหมคิดว่าจะส่งของช้าเพราะว่ากระถางมันเปียกจริงๆนะคะ แล้วลูกค้าได้ต้นไม้ไปอ่ะเป็นเชื้อรากันเยอะมากเนาะเราไม่อยากให้แบบว่าแบบนั้นอ่ะคิดต้องเอาต้นไม้ขึ้นไปตากแดดไอ้ตากลมพูดผิดอ่ะแต่อันนี้ก็คือตอนนี้ก็ไม่ตกแล้วนะคะเนาะก็จะส่งให้ได้ไวขึ้นนะคะ
อ่ะต่อมา
ตัวนี้นะคะรับเงินรับทองนะคะ มี2ต้นในกระถางนะคะ150บาทนะคะ
150บาททับ1นะคะ
สวยมาก
150บาททับ2นะคะ อ่ะกระถางสุดท้าย อันนี้ให้120บาท
อันนี้ให้120บาทนะคะ
120บาททับ3นะคะ ต่อมา ตัวนี้ลิปสติกไทยนะคะ ตัวนี้จะเป็นของเป็นลิปสติกไทยไม่ใช่อินโดนะคะ สีน้องก็จะ ไม่แป่นเท่านะคะ <laughs> ไม่แป่นเท่าอินโดนะคะ แต่ก็สวยนะ เป็นก้านชมพูหลังใบชมพูแบบนี้นะคะ นี่ อันนี้ก็
150บาท
150บาททับ1นะคะ
ลิปสติกนะคะ
ลิปสติกนะคะ อันนี้ใบแปลกจ้ะ ใบเขาแบบ <laughs> เป็นคลื่นๆอะ
ใบมันแปลก ไม่จริงๆอ่ะกิ๊บเลือกมาเพราะว่าอะไรเพราะว่าชอบความแปลกของใบนี่แหละนะคะ
เนาะ ใบเขาจะเป็นแบบคลื่นๆอะ
เป็นคลื่นๆนะคะสวยๆเป็น
150บาททับ 2นะคะ
ค่ะ ขอคนชอบจริงๆนะคะ
ใครชอบใบแปลกๆนะคะ
<laughs> อย่าติน้องนะคะเพราะว่าแบบ นี่
150บาททับ3นะคะ จริงๆตัวเนี้ยไม่ค่อยมีของนะบอกเลย
อันนี้รู้ไหมชอบอะไรชอบใบไหนชอบใบนี้ มันเป็นแฉก <laughs>
นะคะ ต่อมาเดี๋ยวขอไปที่กระถางเล็กก่อนนะคะ อันนี้เห็นลูกค้าตามหานะคะ มหานครนะคะ ถามหลายคนแล้วนะคะ วันนี้มีมาให้แล้วนะคะสำหรับมหานครนะคะ อันนี้ให้ไป200บาทนะคะ
อโกนิมามหานครนะคะ
มหา นครนะคะ 200 บาท
เขายังไม่กัดสีนะเขาจะกัดสีกว่านี้อีกนะคะ
ทับ1นะคะ ตัวนี้
ไม้บางอย่างเวลาเราแบบเพิ่งจะเติมปุ๋ยไปอ่ะสีของเขาก็จะเพี้ยนนะคะเขาก็คือจะยังไม่ออกสีเยอะมาก
แต่ว่าสีเขาก็เริ่มมาแล้วนะคะ
ใช่เริ่มมาแล้วอันนี้ต้นที่ 2
200 บาททับ2นะคะ สวย สวยจึ้งโอ้ยแล้วดูสีตัวนี้แป๋นมากนะคะ200บาททับ3นะคะ
เวลาเขากัดสีของเขาก็จะได้ประมาณนี้นะคะสีของน้อง
ใช่ค่ะ ก็จะแดงได้กว่านี้อีกนะ <laughs> ต่อมา ตัวนี้อะไรนะ
นำโชค
นำโชคนะคะ น้องนำโชค
เอ้ยไม่ใช่พูดผิด กวักทองคำ
โอ้ กวักทองคำ เนี่ยคือแบบเราต้องจำไม้กันเยอะมากอะบางทีก็ลืมนะ
ใช่ใช่ขออภัยนะคะ กวักทองคำนะคะ120
ค่ะ
บาทนะคะ
120 บาททับหนึ่งนะคะ
ขออภัยจริงๆนะคะ คือกิฟพักผ่อนน้อย
อุ๊ย คือแบบ
หลายวันมาก5 วันติดนะที่นอนแบบนอนน้อยนะคะ
รอบเนี้ย
เพราะว่า
ใช่ค่ะ
ทำหลายอย่างมากนะคะ
รู้สึกว่าตัวนี้น่าจะเป็นตัวกลาย เพราะว่าปกติอ่ะเขาจะเป็นสีประมาณเนี้ย
ใช่ กวักทองคำใช่มันจะเป็นสี ประมาณ
แต่ว่าอันนี้ก็คือออกเป็นสีแดงแป้นเลยนะคะ
ค่ะ
120 บาททับสองนะคะ120 บาททับสามนะคะ มีตำหนิระหว่างเดินทางนิดเดียวนะคะ
อันนี้ให้ไป100เดียว
100เดียวนะคะ ทับสาม แต่สวยนะบอกเลยนะคะ ต่อมาซับมงคลส้ม โหอันนี้สวยอ่ะแล้วเป็นตัวกลายแบบด่างๆแบบนี้นะคะ อันนี้ก็ให้ไป280นะคะ280 บาททับหนึ่งนะคะ สวยเลิศมาก อ่ะนี่ให้ราคาเดียวกันเลยนะคะ กลายเหมือนกันนะคะ280 บาททับสองนะคะ สวยอ่ะ
กัดสีส้มแบบดีมาก
ใช่ คือดีงาม ต่อมาตัวนี้ชอบมาก
เศรษฐีรับเงินรับทองนะคะ
เศรษฐีรับเงินรับทอง
อ่ะอันนี้ให้ไป120 บาทก็พออ่ะ ให้ราคาน่ารักไป
เขียนชื่อไว้ให้ก่อนนะคะ
ต้นไม้สวยนะคะ ต้นไม้คุณภาพด้วยนะคะเนาะแต่ว่าเห็นราคาถูกแบบนี้นะคะ
120 บาท
ส่งจริงหรือเปล่านะคะ
ทับหนึ่ง
ส่งตรงปกไหมต้นไม้ที่จะได้ไปจะเสียหายไหมระหว่างขนส่งนู่นนี่นั่นนะคะอ่ะเดี๋ยวกิ๊บจะบอกก่อนนะคะ พอไปถึงนะคะ ขนส่งไปถึงนะคะ ถ่ายรูปต้นไม้นะคะ ถ้าต้นไม้เสียหายนะคะ ส่งไลน์กลับมาแจ้งกิฟหรือว่าโทรเข้ามาแจ้งกิฟก็ได้นะคะ ว่า
ค่ะ
ต้นไม้เสียหายระหว่างขนส่งนะคะกิฟเคลมให้100%เลยนะคะเนาะขอให้มีหลักฐานว่าต้นไม้เสียหายจริง
จ้า
ๆนะคะเนาะแล้วก็ระหว่างรับต้นไม้ไปนะคะ
บยูจ้า
บอยูจ้า
บยู
ก็ ค่ะ กิฟให้2อาทิตย์นะคะสำหรับแบบการเคลมนะคะ ถ้าภายใน2อาทิตย์ต้นไม้เสียหายหรือต้นไม้ตายนะคะ ก็โทรเข้ามาบอกกิฟได้กิฟเปลี่ยนต้นใหม่ให้เหมือนกันนะคะเนาะก็คือรับผิดชอบให้เต็มที่ไปเลยนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าเราไม่เอาเปรียบลูกค้าอยู่แล้วนะคะ
ใช่ อันนี้นะคะมีอยู่4ต้นในกระถางนะคะ
ใช่
จำได้ว่าแบบ
เศรษฐีรับเงินรับทอง
เมื่อ 2ปีที่แล้วอ่ะมาขายเท่าไหร่เนาะ350
ใช่ไป
อันนี้มี3ต้นในกระถางนะคะ120 บาททับ2นะคะ นี่ 120 บาททับ3นะคะ สวยตัวนี้สวยจริงสวยทุกกระถางด้วยนะคะ แล้วก็เป็นตัวที่ชอบมากๆนะคะ
ใช่
เนี่ย นะคะ ไปเปลี่ยนใส่แบบ กระถางสีน่าจะสวยนะคะ ต่อมา โฟเซนนะคะ120 บาทเช่นกันนะคะ120 บาททับ1นะคะโฟเซน120 บาททับ2นะคะ นี่120 บาททับ2สวยมากนะคะโฟเซน ชอบแบบหลังใบเขาเป็นสีชมพูเนาะแล้วก็หน้าใบก็จะเป็นสีทองทองนะคะ120 บาททับ3นะคะ ต่อมา พี่กิฟยกตัวนี้ให้หน่อยสิ
เอาไปวนไปทางนู้นก่อนก็ได้ค่ะ
อ่ะ ตัวนี้ ซับอะไรนะคำคูณส้มใบกลมนะคะ
สวยมากเลยนะอันนี้ให้ไป200 บาทนะคะ
คำคูณส้ม อันนี้ใบกลมนะคะ หายากนะตัวนี้บอกเลย200 บาทก็คือคุ้มนะคะ มีต้นเดียว
มีอยู่ต้นเดียวอ่ะ
นะคะ
โดดเด่นอยู่ต้นเดียวอ่ะ
ใช่ค่ะ มีอยู่ต้นเดียวด้วยนะคะ
<laughs> ค่ะ
ต่อมาตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นตัวกลายนะคะ มงคลสยามนะคะ ตัวกลายนี้ก็ให้ไป 200 บาทนะคะ
มงคลสยามกลาย200บาทจ้า
มีอยู่ต้นเดียวนะคะ ทั้งสวนมีอยู่ต้นเดียวเลยนะคะ อันนี้ก็200 บาทนะคะ สวยจริงๆนะคะ ตัวนี้ขายดีมาก
มรดกโลกนะคะ 390 บาท
มรดกโลก 390 บาทนะคะ
ใบใหญ่มากนะคะ
มีต้นเดียวนะคะ
เมื่อก่อนไซส์นี้ราคาเป็นพันเลยนะคะ มรดกโลก ตอนนี้ราคาก็คือน่าจับจ้องทุกต้นเลย
ต่อมา เศรษฐีช้อนเงินช้อนทอง เศรษฐีช้อนเงิน
120 บาท
120 บาททับ1นะคะ นี่กอก็จุกๆเลยนะคะ มีอยู่2ต้น3ต้นนะคะ ในกระถางนะคะ ต่อมา120 บาท ทับ2สวยนะคะ ต่อมาตัวนี้
Super Red 120 บาท
ซุปเปอร์เรด120 บาทนะคะ มีอยู่กระถางเดียวนะคะ นี่ สวยมาก ต่อมา เรดปานามานะคะ ให้ไป100 บาทนะคะ เรดปานามา
100 บาท อ่ะ เดี๋ยววนมาฝั่งนี้
ตัวนี้
อ่ะ อภิเหรอ
รวยราบ ไม่ใช่อภินะคะตัวนี้เป็นรวยราบนะคะ
อ่ะ
รวยราบเหลือ2กระถางสุดท้ายนะคะ เอาไป120 บาทเหมือนเดิมนะคะ ทับ1นะคะ120 บาททับ2 นี่สวยๆนะคะ ชุดใหม่ได้มา6แต่ว่าตอนนี้เหลืออยู่2รอบที่แล้วขายดีมากเลยลาบงงนะคะออเดอร์แบบตลาดแตกมากเลยลาบ ต่อมาตัวนี้เพิ่งได้มาใหม่นะคะสวยมากนี่ให้ดู สวยไหม
เอาเข้ามาในร่ม อ่ะ <laughs>
อ่ะ
โอเคค่ะสวยมากนะคะชื่อว่า
นำโชค
นะคะเศรษฐีนำโชคนะคะ
นำโชคให้ไป150บาทนะคะ
150นะคะเศรษฐีนำโชคสวย
ทับหนึ่ง เนี่ยสวยดีนะคะออกเป็นสีชมพูแดงๆนะคะ
ค่ะ นำโชคงวดนี้แหละมา เดี๋ยวเราไป จิ้มกันว่าเราจะได้
นำโชคกระถางที่ 2นะคะ
เราจะถูกไหมงวดนี้ <laughs> แล้วก็ถูกมา2งวดติดแล้วนะคะงวดนี้เราก็ต้องได้
ค่ะ ต่อมาตัวนี้โอ้โหชื่อแบบอลังมากนะ ชื่อของน้องคือ เงินทองไหลมา
<laughs> ทั้งเงินทั้งทองนะคะเงินทองไหลมา
เงินทองไหลมานะคะเป็นใบกลมนะคะเป็นสีแดงๆแบบนี้สวยนะคะอันนี้นะคะให้ไป150บาทมีอยู่กระถางเดียวนะคะ150บาท ใน1กระถางนะคะมีอยู่3ต้นนะคะมีอยู่3ต้นใน1กระถางจ้าเงินทองไหลมานะคะ
สวยๆเลย
ต่อมาตัวนี้มา สำเภาทองนะคะสำเภาทองเหลือว่างอยู่1กระถางนะคะตัวนี้ก็เป็นกอนะคะมีอยู่3 ต้นนะคะ3 ต้นในกระถางนะคะจุกๆเลยนะคะให้ไป150บาทนะคะ
<laughs> สวยมากนะคะ 150 บาท150บาทนะคะสำเภาทองสีสวยนะ
ใช่ ค่ะ สีสวยมากหวานละมุนขายดีด้วยนะคะ <laughs> ตัวนี้ รายน้ำทองต้นใหญ่นะคะไซส์ใหญ่นะอันนี้ก็ให้ไป120บาทเหมือนกันนะคะ
120บาทจากต้นเบลเลอร์เบล่าจ้า 120 บาทจ้า
ใช่แต่ว่าน้องมีตำหนินะคะขอคนรับได้ระหว่างขนส่งนะคะ
อ่ะ นิดเดียวนะคะไม่มีผลหรอกนิดเดียวแค่นี้เองนะ
ใช่
อ่ะต่อมา
ต่อมาตัวนี้
กวักมหามงคล
ขายดีมาก
กวักมหามงคลนะคะ200 บาทต้นใหญ่มาก
นี่
กวักมหามงคลกลาย
กวัก มหามงคลนะคะ200บาทถูกมากแม่เจ้าโอ้ย
ใช่สวยมากต้นเบลเลอร์เบล่าเลยนะคะ
<laughs> สวยอ่ะแล้วเป็นกอแบบแน่นๆจุกๆไป่เลยนะคะ2ต้น3ต้นใน1กระถางนะคะแล้วก็เป็นสีชมพูหวานละมุนนะคะใครที่ชอบสีหวานๆละมุนละมุนนะคะตัวนี้แนะนำนะคะเชียร์เลยนะคะกวักมหามงคลนะคะต่อมา
ใช
ตัวนี้
รอยชมพูชอบอ่ะ
เหลือ1 กระถางสุดท้ายแล้วนะคะ พลอยชมพูอันนี้ก็ให้ไป120บาทนะคะมี2ต้นใน1กระถางนะคะ
คุณลูกค้าค่ะจริงๆสีของน้องคือสวยกว่าในกล้องเยอะมากนะคะพลอยชมพูนะ
ใช่ อันนี้เรื่องจริงนะคะใคร
<laughs>
แล้วก็เนี่ยอีกตัวหนึ่งนะคะใครที่ชอบสีหวานๆละมุนละมุนนะคะตัวนี้เลยนะคะเป็นสีแบบอะไรนะนมเย็นนะคะสีนมเย็นนะคะตัวนี้
สีชานมหวานๆค่ะ
ชานมเป็นสีส้มไหมคะพี่กิฟ
อ่ะนมเย็นนมเย็น
นมเย็น นมเย็นนะคะ เป็นสีนมเย็นสวยนะคะ
ไม่บอกเป็นสีชานมนี่คือมองไอ้นี่นะสยามออเรนจ์
ละมุนมาก <laughs>
อ่ะอันนี้ก็คือสยามออเรนจ์นะคะสวยๆแบบนี้เลยนะคะ
ใช่ ซื้อคู่กันได้นะคะ
แล้วก็อันนี้อีกหนึ่งต้นนะคะสวยๆแบบนี้นะคะ
ใช่ค่ะก็จะมีประมาณนี้
โอเคนะคะอโกนิมาของกิฟก็จะมีประมาณนี้นะคะเนาะชอบต้นไหนก็แคปหน้าจอทักไลน์กิฟมาได้เลยนะคะ ใครที่ดูคลิปมาสักพักแล้วนะคะ ก็มั่นใจได้เลยนะคะว่าร้านเรานะคะขายจริงส่งจริงนะคะ ต้นไม้ก็มีให้เลือกเยอะมากนะคะ ลองเปิดใจได้เลยนะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาวงการก็ อย่าลืมนะคะ สวนบัวหลวงพันไม้นะคะ ต้นไม้สวยคุณภาพราคาย่อมเยานะคะ
คลิปต่อไปนะคะเดี๋ยวจะปล่อยโกศลให้แบบราคาเบาแสนเบานะคะ
เก็บได้เลยนะคะ ค่ะ จึ้งมากอ่ะโอเคค่ะ เดี๋ยวไปต่อกันตรงมุมนู้นนะคะ คลิปนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีจ้า